สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่ามาดูผลหวยลาวนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มาสรุปอย่างเดียวเนาะ อ่าน้องหวึ่งก็ให้ไปเม็ดเดียวนะคะ เด่นศูนย์เนาะรูดศูนย์แต่ว่าใจหนึ่งก็ชอบเก้า ก็เลยเลือกเอาศูนย์ให้เด่นให้วิ่งรูดที่เก้านะคะ พี่น้องจ๋าผลออกมาก็คือศูนย์เก้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าของตัวของบนเนาะ อ่าส่วนล่างหนึ่งเจ็ดของหกตัวก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> ขออภัยค่ะ อ่าแล้วก็เจ็ดห้าก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าตรงนี้น้องหวึงหลุดนะคะ ส่วนศูนย์เก้าเข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋ามาทั้งเด่นทั้งวิ่งรูดเนาะ ส่วนสามตัวออกห้าศูนย์เก้าพี่น้องน้องหวึงให้ห้าศูนย์แปด โอ้ยสี่หาศูนย์เก้ากับว่าหาเนาะคนเขียนก็ได้เออ เนี่ยอันนี้ก็เก้าศูนย์หกพี่น้อง น้องหวึงก็ ตัวนี้แหละ ไม่ได้ตัดสองตัวพี่น้องเอ้ยน้องหวึง ดูดู น่าจะเป็นสามตัวให้หน่อยเนาะเป็นห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดก็ได้ห้าศูนย์นี่ยังจะได้สามตัวเนาะพี่น้องน่าเสียดายมากเลยค่ะ <coughs> เอาสองตัวก็เอาเนาะพี่น้องจ๋าสองตัวก่อนแล้วกันเนาะสามตัวก็ค่อยรอบขอรอบหน้าละกัน วันนี้ขอให้มามาจริงๆนะคะพี่น้องจ๋ารูดศูนย์นะคะ อ่ายินดีกับอ่าผู้โชคดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าน้องวุ่นก็ดีใจหลายเว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้องจ๋า ตื่นเต้นนำเนาะค่ะเนาะ อ่าผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิโชคดีเนาะค่ะเนาะคันเพิ่นตามถ้าบ่ตามก็ ไว้รอบหน้าเนาะค่ะเนาะ เด่นศูนย์วิ่งรูดเก้ามานะคะเข้าศูนย์เก้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะกับอ่าท่านที่ตาม อ่าติดตามสูตรเม็ดเดียวของน้องหวึงนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสถิติเดือนนี้ของน้องหวึงนะคะอันนี้คือสูตรเม็ดเดียวนะคะอ่าน้องหวึงก็เพิ่งเขียนลงนะคะพี่น้องจ๋าให้ไปที่เด่นศูนย์เนาะก็เข้าที่ศูนย์เก้าบนนะคะอ่าเดี๋ยวรอ วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะอีกรอบหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้า ถ้าน้องหวึงเสร็จเร็วก็จะรีบลงให้นะคะพี่น้องจ๋าอ่ายี่สิบเก้าทับเจ็ดทับหกสี่เนาะ อ่ารอดูนะคะว่ารอบหน้าน้องหวึงจะให้ตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า อ่าน้องหวึงลงสองสูตรนะคะพี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวนะคะเข้าศูนย์เก้าตรงๆเนาะสำหรับชุดสองตัวบนล่าง เข้าเก้าศูนย์เข้าตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า ดูห้า ศูนย์เก้าห้า ห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าพี่น้อง เดี๋ยวน้องหวึงสรุปสูตรนี้ไปด้วยเลยดีกว่าจะได้ อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดของหกตัวนะคะล่างของหกตัวน้องบึงก็ไม่มีเนาะตรงนี้ก็หลุดนะคะแล้วก็ล่างของสี่ตัวเจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้าก็หลุดไปนะคะเพราะว่ารอบนี้น้องหวึงไม่มีเจ็ดกับห้าเลยนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนสามตัวห้าศูนย์เก้านะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าเก้าศูนย์ตัวกลับนะคะแล้วก็ดูสิเก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้านะคะอ่าหนึ่งก็มานะคะพี่น้องจ๋าในตารางกำวันตารางกำลังวันไม่มีเฉพาะเจ็ดกับห้าเนาะ อ่าอันนี้ก็เข้าไปนะคะพี่น้องจ๋าเข้าศูนย์เก้า อ่าเข้าเก้าศูนย์ขอโทษขอไปค่ะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ พูดกลับไปกลับมาแล้วไปฉีดยามามันเป็นมึนๆอื่นๆยังไงไม่รู้พี่น้องจ๋า ฉีดวัคซีนนะคะ อ่าสรุปแล้วก็เข้าทั้งสองสูตรนะคะพี่น้องจ๋า อ่าชุดสองตัวบนล่างนี่เข้าตัวกลับนะคะก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะบางท่านก็ตามสูตรนี้เนาะอ่าในตารางมาสามตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนสูตรเม็ดเดียวนะคะก็เข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า ก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องบึงต่อไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเจอกันวันที่ยี่สิบเก้านะคะถ้าเสร็จเร็วก็จะลงให้เร็วนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ